สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาบอกวิธีการใช้งาน เครื่อง ลอกลาย เอ ที เอส แปดแปดหก นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับโหลดแอปนี้มา เอ ที เอส แปดแปดหก หรือไม่สแกนใต้เครื่องเนี่ยครับ สแกน เพื่อโหลดแอปนะครับ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS อันนี้เป็น iOS iPad ก็ เปิดเครื่อง กดค้างนะครับ กดค้างจนมีสัญญาณเสียง ปี๊บนะครับ แล้วก็เข้ามา หน้าแอป เปิดบลูทูธก่อนนะครับ เปิดบลูทูธก่อน แล้วก็เข้ามาเชื่อมต่อ เชื่อมต่ออุปกรณ์ กดตรงนี้ครับ เข้ามาเชื่อมต่ออุปกรณ์ ก็รหัสตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสี่ ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสี่ สี่เจ็ด อ่ะ ศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ด อ่ะ ตรงกันนะครับ ก็ ตรงนี้ก็กดเช็คสถานะ <coughs> พอเชื่อมต่อกับอุปกรณ์แล้วกดเช็คสถานะมันก็จะขึ้นบอกนะครับว่าแบตเตอรี่เท่าไหร่ สถานะปกติไหมอะไรประมาณนี้ อันนี้คือปกตินะครับ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วก็กดเข้า กลับมาหน้าหน้าอัลบั้ม หน้าอัลบั้มก็คือว่าเราจะ ทำการ เพิ่มรูปเข้าไปแล้วก็สั่งปริ้นนะครับ นี่ก็เลือก อ่า เลือกรูปเพิ่มเติมจากอัลบั้มนะครับ กด ก็เลือกรูปไอ้พวกนี้นะครับ เข้าไป เข้าไปในอัลบั้ม นี่ก็จะ เข้ามาอยู่ในอัลบั้มหน้าแอปนะครับ กดเลือก แล้วก็ตกลง ตกลง นี่ แบบนี้นะครับ ก็คือว่าพร้อมที่จะสั่งสั่งพิมพ์แล้ว แล้วอ่าหน้านี้ก็สามารถปรับปรับขนาดได้นะครับ กดมาที่ปรับขนาดภาพ สามารถปรับได้แบบนี้ หรือใส่ หรือใส่ค่าไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้น อันนี้คือการปรับขนาด กดเสร็จสิ้น หรือทำงานเต็มหลังนะครับ กดไปแบ่งแบ่งภาพนะครับ หนึ่ง นี่ ภาพนี้ก็จะเป็นสี่ภาพนะครับ สี่ภาพ แบบนี้ก็จะเป็น อ่า เก้าแผ่น ไม่ใช่ เก้าแผ่น เก้าแผ่นคืองานเต็มหลังนะครับ แบบนี้ อ่า ผมไม่ต้องการนะครับ ที่จะทำงานเต็มหลัง ผมจะพิมพ์แค่ อ่า หน้าเดียว หน้าเดียวนะครับ อันนี้เชื่อมต่อเสร็จแล้ว เราก็มาดูวิธีการใส่กระดาษนะครับ การใส่กระดาษนะครับ แนะนำให้เปิด กดเปิดตรงนี้ แล้วก็กระดาษล็อกลาย กระดาษล็อกลายนะครับ เอาแผ่นคั่นนี้ออก แล้วก็ฉีกแผ่นเหลืองออกเลย วิธีการใส่ก็แย่จากข้างบนลงมา พอได้ที่แล้วก็กดกดล็อกแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็สั่งพิมพ์เลย สั่งพิมพ์เลยนะครับ ถ้าจะสั่งพิมพ์ก็สั่งพิมพ์ได้เลย แล้วก็มาดูอันนี้นะครับ ก็ตั้งค่าได้หมดเลย ลองไปปรับ ลองไปใช้ ลองใช้ดูนะครับ ทุกปุ่ม ลอง ลองปรับใช้ดู อันนี้ก็แนะนำให้กดมาที่ความเข้มข้น อ่า อันเนี้ย ความหนาของ การพิมพ์นะครับ ผมแนะนำให้กดมาที่ช่องสิบเลยนะครับ แล้วก็กดพิมพ์เลย ประมาณนี้ครับ ใช้ง่ายอยู่ นี่ครับ อันนี้เป็นกระดาษ อ่า เป็นกระดาษจีนนะครับ กระดาษจีนก็มันไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ มันก็จะเป็นกระดาษตัวนี้ แต่ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้อยู่ ถ้าเป็นกระดาษที่คุณภาพดีกว่านี้ แพงกว่านี้ก็จะเข้มกว่านี้นะครับ อ่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้คลิปนี้ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้เบื้องต้นนะครับ